สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ เราก็อยู่ในช่วงทำเองกินเองค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะทำผักดองญี่ปุ่นนะคะ เป็นสูตรของแม่สามีนะคะ ที่สอนมาเนาะใช้เวลาทำแค่ 5 ชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีทำยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวบีก็จะมาบอกส่วนผสมของผักดองนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปตามภาพไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไป แล้วคือทุกคนจะไม่เห็นภาพอะนะคะ นี่นะคะ คืออันนี้คือรำอ่อนนะคะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แบบนี้ขนาด 800 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนเกลือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เกลือที่ทำหมักดองของหมักดองนะคะ โดยเฉพาะเลยผักดอง แบบนี้ขนาด 1 กิโลใช้ก็ใช้ประมาณ 100 กรัมพอนะคะ แล้วก็ลองชิมดูถ้าสมมุติว่า ยัง ไม่เค็มอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อีกก็สามารถเพิ่มได้ทีหลังได้นะคะ ทุกคนแต่อย่าให้เค็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำไปแล้วคือมันจะไม่อร่อยเนาะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ ต้มสุกแล้วรอให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาผสมเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นพริกนะคะ พริกแห้งก็ 4-5 เม็ดนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเนาะถ้าบ้านไหนกินแบบ ได้เผ็ดมากอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะ หรือถ้าใครอยากใส่แค่เม็ด2เม็ดก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เบียร์1กระป๋องนะคะ เบียร์กระป๋องเล็กเนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าที่บ้านคือมีกระป๋องใหญ่นะคะ ก็เลยเอามาให้ดูเฉย เดี๋ยวเราไปดูหลังผสมกันเลยค่ะ วิธีทำคร่าวๆนะคะ ก็แบบจะเอารำอ่อนลงใส่ก่อนนะคะ คือส่วนผสมกับเบียร์ก่อนนะคะ1กระป๋อง แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ พอขยำเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำเติมลงไปแต่ใส่ทีละนิดนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเกินก็มันจะเละเนาะแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ให้เหนียวดีเนาะแล้วก็จะมาปรุงนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมของเกลือ แล้วก็พริกนะคะ พอใส่พริกแล้วก็เกลือลงไปแล้วก็ขยำอีกรอบนะคะ พอขยำอีกรอบเสร็จปุ๊บก็ ให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผักกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันเลยนะคะ เราจะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ แตงกวาหรือว่าแครอท มะเขือม่วง พวกหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะบีก็จะใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าออกก็จะอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันเลยค่ะ ค่ะบีก็ล้าง แตงกวามาแล้วนะคะ แล้วก็จะทำความสะอาด ให้แห้ง แล้วก็พักไว้นะคะ แบบนี้ทั้งสองอันเลย ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แต่ว่าบีจะใช้ทิชชู่เช็ดเพื่อความรวดเร็วนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของหัวไชเท้า บีก็จะทำไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ ทำในส่วนนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอาทิชชู่มาเช็ดเหมือนเดิม เพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วก็บีก็จะหั่นเป็นชิ้น เล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะ เพื่อเราจะได้ประหยัดเวลาในการดองนะคะ คือเราจะใช้แค่เวลาแค่5ชั่วโมงนะคะ คือดองตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงก็คือได้กินเลยอะไรประมาณนี้นะคะ บีจะหั่นเป็น4ส่วนนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวหั่นครึ่งอีกนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ภาชนะกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมผัก เตรียมหัวเชื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็คือเราก็จะเอาผักเนี่ยใส่ในภาชนะไว้นะคะ หนูก็จะใส่หัวไชเท้าลงก่อนนะคะ ใส่ลงไปข้างล่างเลย คือเอาลงมาข้างล่าง ปึ๊บ ยัดลงไปข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องหั่นมากนะคะ เพราะมันชิ้นเล็กอยู่แล้วเนาะ จะยัดลงไป เหลือที่ว่างไว้ให้แตงกวาด้วยนะคะ บีลืมบอกไปนะคะว่าแตงกวานะคะ แบบเอาเปลือกออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมนะคะ หัวเชื้อเข้าไปข้างในได้เร็วนะคะ ทำทั้งสองอันเลยนะคะ แบบนี้ เห็นกันไหมเอ่ย กล้องไม่โฟกัสอะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่ไปทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่ามันลูกเล็กอยู่แล้วเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด เอาหัวเชื้อปิดให้มิดนะคะ แล้วก็ทำให้มันแน่นนะคะ ให้หัวเชื้อแน่นๆเนาะ จะได้อากาศจะได้ไม่เข้านะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็บีก็จะเช็ดขอบๆนะคะ ที่กระดาษทิชชู่เช็ดขอบนะคะ แล้วก็เก็บไว้ อีก5ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อย่าเก็บไว้ในที่ร้อนนะคะ หรือว่าที่อับชื้นนะคะ ให้เก็บไว้ในที่เย็นก็คือดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ครบ5ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ผักดองของเราจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ยังจะเขียวอยู่นะคะทุกคน นี่แล้วเราก็เอารำเนาะ ออก แบบนี้ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้นะคะ นี่นะคะบีจะใส่ตะกร้าแบบนี้ไว้ เพื่อที่จะเอาไปล้างนำไปล้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้กันเลย นี่ค่ะ นี่ แต่อันนี้หนูคิดว่าหนูจะ ดองอีกสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาออกหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองหั่นดูนะคะ หัวไชเท้าจะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน จะได้กินง่ายเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง อร่อยพอดีเลยค่ะ กรอบมากเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาหั่นแตงกวา เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวรอมาจัดใส่จานกันค่ะ
ค่ะบีก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะทุกคน สเต็กเนื้อเนาะเป็นเหมือนย่างเนื้อบ้านเราอะค่ะ ผัดผักบุ้ง แล้วก็มีกับแกล้มของเรานะคะ ที่เราทำมานี้ก็คือ นี่เลย ผักดอง ผักดองญี่ปุ่นนะคะ ทำกับข้าวไว้รอสามีเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่อง YouTube ของบีด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน นะคะ บ๊ายบาย